สิ่งที่ ฮุนมาเนตเนี่ยนะครับได้เซ็นหนังสือออกไป UNSC เนี่ย มันมีคำ keyword นะครับที่ผมคิดว่ามีน้ำหนักมากก็คือคำว่า premeditated military aggression มันหมายความว่าเป็นความตั้งใจรุกราน ของทหาร นี่คือ keyword นะครับที่อยู่ในจดหมายที่ UNSC ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ย
ตรงไหน
กล้าโกหกถึงขนาดนี้ใช่เหรอ คุณเนี่ยมันโกหกอย่างฉาดฉาน นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องหักล้างให้ได้นะครับ
วันนี้ใช้คำสุภาพแล้วนะครับท่านนิพัทธ์ครับโกหกอะไรนะอย่างฉะฉานนะฮะ
ครับผม
จริงๆต้องอีกคำหนึ่งนะ
ครับโกหกอย่างฉาดฉานนะครับแม่ คือเราต้องยอมรับกันนะครับว่าบางทีไอ้ อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอเคจดหมายมันก็ต้องไปเข้าข้างตัวเองนะครับแต่ชนิดที่เรียกว่าขาวเป็นดำเนี่ย เฮ้ยคุณ โอ้โหโลเกรดมากนะครับกับสิ่งต่างๆเหล่านี้
ครับ
อันนี้